ส่วนที่ไม่มีดอกไม้ เพราะว่าดอกไม้อยู่ที่ใจเรา
อ่าทีนี้
เรามอบใจให้คุณครู
ให้ทุกคนยืดกายตรง นั่งพับเพียบไปทางด้านเดียวกันทางด้านเดียวกัน
ตั้งใจ
กราบลงหนึ่งครั้งกราบไม่แบมือ เงยหน้าขึ้น ยืดกายตรงๆเอามือซ้อนไว้ที่ตัก หลับตาเบาๆไม่พูดไม่คุยกันในขณะกิจกรรมนี้ ใครก็ตามเล่นคุยส่งเสียงไม่ทำความเคารพในกิจกรรมนี้ขอให้บุคคลนั้นไม่มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิต ไม่มีแสงสว่างใดๆเป็นเครื่องค้ำจุนให้เธอนั้น มีความสุข แต่ถ้าหากบุคคลใดตั้งใจ น้อมระลึกถึงใบหน้าของคุณครู ของตนเองตั้งแต่ อนุบาลมาถึงปัจจุบันนี้ได้ขอให้บุคคลนั้นเจริญก้าวหน้าต่อไปในวันข้างหน้า หากแม้นอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นแก่เธอขออุปสรรคและปัญหาเหล่านั้นจงหมดหายไป เพราะการนอบน้อม บูชาซึ่งคุณครูผู้มีพระคุณนี้ ยืดกายตรง กลิ่นหญ้าแฝกดอกมะเขือเจือกลิ่นธูป ก่อเป็นรูปวันพิธีมีความหมาย ย เพื่อระลึกนึกถึงครูผู้พีกาย สองมือหมายปั้นศิษย์ตนเป็นคนดี ปาเจราเป่งมาด้วยเคารพ จริยาน้อมนบทบถวาย โหนตุแด่คุณครูมิรู้คาย คุณุตตราไหว้นุสา สักการะคุณ ลูกทั้งหลาย ทุกคนในโลกนี้ไม่ว่าใครก็ตาม ที่เป็นพระมหากษัตริย์ พระเจ้าพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์ บุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จะเป็นนายพล นายพัน ทหารตำรวจนายแพทย์พยาบาล สถาปนิกต้องมีครูเป็นผู้สั่งสอน นักเรียนรู้ไหม คนเรารู้ตัวอักษรตั้งแต่กอไก่ถึงหอนฮูก เรื่อยไปถึง เอ ไอ แซด ได้ อ่านออกเขียนได้ก็เพราะใคร หากไม่ใช่ครู แม้พระอาจารย์เองทุกวันนี้ ยังนึกถึงระลึกพระคุณครูอยู่สม่ำเสมอ ตั้งแต่ครูคนแรกที่จับมือพระอาจารย์เขียนหนังสือ กอไก่ถึงหอนฮูก พระอาจารย์ออกอ่านเขียนได้ ก็เพราะคุณครู ได้จบ ชั้นสูงสูงในระดับปริญญาตรี นักธรรมสูงสูงได้เผยแผ่ธรรมะมาหาพวกเธอในทุกวันนี้ ก็เพราะคุณครูนั้นได้สั่งสอนพระอาจารย์ให้อ่านออกเขียนได้ ครูคนนี้ใช่ไหมคนปัจจุบัน สอนนักเรียนรุ่นแล้วรุ่นเล่า เพื่อสั่งสอนปลูกฝังให้ลูกศิษย์นั้นบ่ายหน้าไปสู่ความเจริญ เราเคยทักทายถามไถ่ถึงสารทุกข์สุขดิบ ความไม่สบายของครูเหล่านั้นหรือไม่ เราเคยก้มกราบคุณครูด้วยความเคารพรัก และผูกพันในความเป็นลูก เป็นครูอาจารย์ของเราหรือไม่ เคยบอกท่าน หรือไม่ว่าครูครับครูขา เรื่องนี้เป็นเสียงที่เราลืมกันนานแล้ว ครูคือแสงทองนำชีวิต ครูคือดวงจิตอันสูงค่าครูคือผู้ให้รู้วิชา ครูคือผู้นำพาเราก้าวไกล ครูคือยานวิเศษลำไม่น้อย ครูคือผู้ที่คอยเอาใจใส่ ครูคือผู้ที่ช่วยให้นำได้อวยชัย ชีวิตนี้เจริญไปด้วยเพราะครู วันนี้พวกเธอมีโอกาสดีแล้ว โอกาสที่หาไม่ได้ง่าย ให้พวกเธอตั้งใจฟังให้ดี ครูมาจากภาษาบาลีว่าคารุแปลว่าหนัก ครูเป็นผู้หนักแน่น ผู้ซึ่งอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนทั้งหลายในโลก เราเชื่อมั่นว่า ใครก็ตาม ได้กราบได้สักการะได้บูชาเคารพในคำสั่งสอนนำหลักธรรมคำสอนนั้นไปประพฤติปฏิบัติบุคคลนั้นย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน วันนี้เธอเป็นคนเลวหรือคนดีก็ช่างเธอจะเป็นคนโง่หรือฉลาด ย่อม สอนยากหรือไม่ยากถึงขนาดไหนคุณครูนั้นก็ยังฝักใฝ่ พร่ำสอน อยากให้เห็นเห็นชีวิตลูกศิษย์นั้นมีความเจริญก้าวหน้า เธอเป็นใครไม่สำคัญ สำหรับครูนั้นเธอคือลูก จะรักและพันผูกสั่งสอนลูกเป็นคนดี รู้อยู่สุดซึ้งว่าเธอดื้อครูขอซื้อด้วยศีลธรรมจะได้ไหม ซื้อเพราะรักเพราะหมวกดังดวงใจ จงจำไว้ครูเหนื่อยไม่เพราะเธอ ศิษย์รักคือความหวังดุจพระรังอันโดดเด่น คุณครูพร่ำสอนทุกเช้าเย็น ถึงลำเค็ญก็สู้ทน เพียงศิษย์เกิดปัญญาเพื่อวันหน้าไม่หมองหม่น เหนื่อยหนักและขัดสนครูเฝ้าทนไม่ท้อถอย อยากเห็นเจ้านั้นได้ดีมีศักดิ์ศรีไม่ต่ำต้อย ชีวิตครูไม่เลิศรอย หวังศิษย์น้อยก้าวหน้าไป หลายคนมองครูเป็นแค่เรือจ้าง พอถึงฝั่งแล้วก็ถีบหัวส่ง บางคนดื้อสนสักแค่ไหนคุณครูก็ยังทนสอนเธอตลอดเวลา ไม่เคยทอดทิ้งธุระ บางครั้งเธอมองเห็นท่านเป็นนั้นเป็นเหมือนศัตรู เมื่อท่านดุท่านด่าท่านลงโทษ ลูกที่น่ารักครับไม่มีใครในโลกหรอกที่มีความสุขเพราะตีลูกศิษย์ ไม่มีครูคนไหนสบายใจเมื่อเห็นลูกศิษย์นั้นเป็นคนเลว นักเรียนรู้ไหม บางครั้งครูรักพวกเธอดูแลพวกเธอเอาใจใส่พวกเธอมากกว่าลูกแท้ๆของท่านเสียด้วยซ้ำ นักเรียนรู้ไหม การที่ครูทำโทษเธอดุด่าเธอกล่าวตักเตือนเธอนั้นเงินเดือนคุณครูไม่ได้เพิ่มขึ้น ตำแหน่งคุณครูไม่ได้เพิ่มสักหน่อย แต่ก็อยากเห็นลูกศิษย์นั้นมีความเจริญก้าวหน้า บางคนเกลียดชังด่าท่านลับหลังนินทา แกล้งท่านสารพัดบางคนก็ขูดขีดลดท่านก็มีบางครั้ง เวลาดุนิดตีหน่อยพากันโกรธเดินสะบัดหน้าหนีทำตัวเป็นนักเลงอันธพาลใหญ่ หัวนายบอกไม่ได้ว่าไม่ฟังนี่หรือคืออาการของคนดีมีน้ำใจเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ ถามว่านี่คือสิ่งที่ดีที่เธอทำได้ถูกต้องแล้วหรือ อยากให้พวกเราลึกนึกถึงว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ดีเลยเป็นบาปมหันต์ รู้อยู่แก่ใจสุดซึ้งพวกเธอดื้อ ครูขอซื้อด้วยศีลธรรมจากได้ไหม ซื้อเพราะห่วงจากดวงใจจงจำไว้ครูเหนื่อยเมื่อยเพราะเธอ หลายคนทีเดียวไม่ฟังคำสั่งสอนแล้ว ลูกศิษย์ลูกหญิงหลายคนเสริมสวยทาเล็บทาแป้ง มากกว่าการสนใจในการศึกษาเล่าเรียนซึ่งเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของการดำรงชีวิตให้เธอเจริญก้าวหน้าต่อไปข้างหน้า ลูกผู้ชายก็เหมือนกัน บางคนใส่ชุดนักเรียนดื่มเหล้าดื่มสุราซิ่งมอเตอร์ไซค์ทาเล็บทาปากส่องกระจก กิริยามารยาทไม่มีทำลายทรัพย์สินของโรงเรียน พกอาวุธพกมีดพกปืน มากกว่าเครื่องแบบแบบเรียนเป็นนักเลงมากกว่าเป็นนักเรียน สิ่งเหล่านี้ คนภายนอกมองมาแล้วก็ดุด่าคุณครูทันทีว่า ครูไม่สั่งไม่สอนลูกศิษย์เหล่านี้บ้างเลยไง ทำไมมีนิสัยที่ก้าวร้าวมีนิสัยที่เป็นแบบนี้ นี่เขาด่ามาถึงคุณครู เขาไม่ได้ด่าเธอนะลูกเขาด่าคุณครูด่าชื่อเสียงของโรงเรียน บางครั้งครูรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยล้า บางครั้งอยากบอกว่าหมดกำลังใจ บางครั้งท้อแท้ลูกศิษย์ไม่เอาไหน บางครั้งอยากร้องไห้กับศิษย์ที่ซุกซน บางครั้งว่าจะไม่บ่น บางครั้งคิดว่าจะไม่สน บางครั้งไม่อยากจะอดทน บางครั้งสับสนกับตนเอง แต่เกรงวันหน้าศิษย์ไม่รู้ทั้งผู้คนอารบหลู่และข่มเทียมฟ้าอย่าพยายามสั่งสอนด้วยตนเอง
ถึงทุนเยี่ยมเหง จึงดูถูก ครูซึ่งปลูกวิชามาแต่หลัง
เพื่อรีบเร่งให้ศิษย์ทำได้ดีไม่จีรัง
ศิษย์ไร้ครูอยู่ได้
อย่าโอหังบังอาจประมาทครูหน้าที่ครูใช่เพียงมาพร่ำสอนแต่อาทรห่วงศิษย์เป็นนิสัยเฝ้าอบรมบ่มศิษย์ด้วยจิตใจเพื่อช่วยให้เยาวชนเป็นคนดี ไม้เรียวหลวงตาปรารถนาให้คนฉลาด กินข้าวก้นบาทก็อาจเป็นรัฐมนตรี อย่าไปถือสาเมื่อหลวงตานั้นจู้จี้ เด็กวัดถมไปได้ดีเพราะบารมีหลวงตา อันไม้เรียวของครูให้ความรู้ความสามารถ มือครูสะอาดสร้างชาติสวยโสภา ดุจโคมสวรรค์ส่องชีวิตอันเจิดจ้า ศิษย์รู้ได้ ด้วยความเมตตา ไม้เรียวอันน้อยนิดเท่านั้นนายพลนายพันมียศอันโก้หรูจากกอไก่เรื่อยไปถึง เอ ไอ ยู พระคุณครูยิ่งใหญ่ดุจแผ่นฟ้า ให้ทุกคนประนมมือขึ้นโดยยังไม่ลืมตา หมอบกราบลงที่พื้นด้วยความเคารพนอบน้อม ระลึกถึงคุณครูทุกท่านที่ให้ความรู้วิทยาการ
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เนื้อกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สอนงดงามแจ่มใส แปลว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบ เคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ขอผลบุญกุศล คุณครูจ๋าโปรดทราบไว้สักนิด ว่าดวงจิตของศิษย์คะนึงหา เคารพรั เชิดชูและบูชาเช่นมารดาบิดาของศิษย์เองแม้บางครั้งคุณครูจะหงุดหงิดสั่งสอนศิษย์ด้วยจิตคล้ายข่มเหงศิษย์ทั้งกลัวทั้งเศร้าทั้งยำเกรง ศิษย์ผิดเองทำครูไม่สบายใจ ขอคุณครูผู้มีคุณการุณด้วยโปรดจงช่วยอโหสิกรรมศิษย์ทำไว้ ปลดเปลื้องบาปออกไปจากกายและใจ โปรดอภัยครั้งหลังแต่ครั้งมา นำนับแต่นี้ศิษย์ฝึกตนเริ่มต้นใหม่ สำรวมกายวาจาให้แน่นหนา ไม่ให้ผิดต่อคุณครูผู้เมตตา ขอสัญญาพุทธบุตร หยุดต่ำซาม
สองมือประนมแล้วก้มลงกราบแทบตักครูอาจารย์วันนี้เป็นวันที่สามคุณค่า ถึงแม้จะนานสักแค่ไหน ศิษย์ยังจำได้ดีว่า พระธรรมนั้นนา ช่วยชู ชีวิต เพราะความอยากดีอยากมีศีลธรรม น้อมนำจิตใจ ให้ศิษย์ได้ไป ร่ำเรียนสม จริง บัดนี้ถึงวันจากลาแล้วความหวังศิษย์แก้วจบแล้วสิ้นจะมีศีลห้าไว้รักษา ตน คุณครูอาจารย์เหมือนดังร่มโพร่มไทร คุ้มครองป้องกันยิ่งใหญ่ เหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางใจ
อ่า ทุกคนยืดกายขึ้น
ศิษย์
ทุกคนยืดกายขึ้น ยืดกายขึ้น
ไปเรียนฝึกฝน สม
พระอาจารย์ถามพวกเราว่าเรารักโรงเรียนแห่งนี้หรือไม่เรารักโรงเรียนของเราหรือไม่ตอบพระอาจารย์ดังๆตอบพระอาจารย์ดังๆว่าเรารักโรงเรียนของเราหรือไม่ รักหรือไม่รัก เรารักตัวเองหรือไม่ เรารักคุณครูของเราหรือไม่ ถ้าหากเธอรักคุณครูรักสถาบันรักโรงเรียนของเธอพระอาจารย์ถาม ตรงไปตรงมาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ตัวเองเพื่อความเจริญรุ่งเรือง ให้เกียรติสถาบันของตนเองพระอาจารย์ถามว่าใครเคยสูบบุหรี่ยืนขึ้น ยืนขึ้น
ยืนขึ้นเร็ว ใครเคยสูบบุหรี่
ลูกผู้ชายลูกผู้หญิง
ผู้หญิงก็ได้
อ่า
เราสมัครใจแล้วตอนนี้เออ ไม่เป็นไรปลดเปลื้องให้หมดแล้ว
อ่า
เออ
ใคร ยาเสพติดนอกจากนี้นอกจากบุหรี่ อ่ายืนขึ้น
เครื่องมึนเมาด้วย
อ่าเครื่องมึนเมาด้วยสุรา ยืนขึ้นสุราเมลัย
สุราเบียร์
เบียร์ ยืนขึ้น จะลองเคยจีบครั้งหนึ่งก็ตาม
ผู้หญิงชอบกิน เบียร์
ตอนนี้เราอยู่มไหนอาจารย์ถามมหนึ่งหรือมสองหรือมสาม
สปาย
ตอนนี้ถึงวัยที่เราจะต้องทานเบียร์ทานเหล้าสูบบุหรี่หรือยัง ในกฎหมายบอกว่าไง น่ะไม่ถูกต้อง
สิบแปดปี
ครับ